ครับผม อันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของการยื่นคำร้องทั่วไปของนักศึกษานะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่สาขาทุกสาขานะครับ และรวมถึงเจ้าหน้าที่ศูนย์ด้วยนะครับ ก็เข้ามาในระบบ เอ็ม ไอ เอส เสร็จแล้วนะครับ เวลานักศึกษายื่นคำร้องมานะครับ ก็จะเข้าตามเมนูนี้เลยนะครับ ก็คือระบบคำร้องจากนักศึกษานะครับ เมนูนี้นะครับจะใช้ได้ กับ บุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ ก็คือเจ้าที่สาขา นักศึกษา นะครับ แล้วก็เจ้าที่ งานบริการการศึกษาของคณะนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษา หัวหน้าสาขา แล้วก็คณบดีนะครับ พอเข้ามานะครับสำหรับ บุคลากร หรือเจ้าที่สาขานะครับ พอเข้ามาปุ๊บ ก็จะเจอเมนูนี้นะครับ หน้าโฮมก็จะบอกว่า ท่านได้รับสิทธิ์การใช้เมนูด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็คือรับเอกสารคำร้องจากนักศึกษา นะครับ ให้กำหนดอาจารย์ที่ปรึกษาและหัวหน้าสาขา สอง ก็คือกำหนดอาจารย์ที่ปรึกษา ปฏิบัติราชการแทน และกำหนดหัวหน้าสาขาหรือปฏิบัติราชการแทนนะครับ สาม ก็คือ ก็ มีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ การใช้งานนะครับ เมื่อนักศึกษากรอกแบบฟอร์มออนไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือให้ให้เจ้าที่สาขามาดูกล่องเข้ากล่องขาเข้าครับ ตรงนี้ครับ จะเห็นว่ากล่องขาเข้าของผมเข้ามาละ อันนี้ก็สมมติว่าผมเป็นเป็นนักศึกษานะครับเกิด เข้ามาปุ๊บนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็น แบบฟอร์มคำร้องนี้นะครับ จากนั้นนะครับกำหนดอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็กำหนดหัวหน้าสาขา คือถ้ายังไม่มีนะครับ ก็ก็ต้องมากำหนดตรงนี้ก่อน ตั้งค่าข้อมูลอาจารย์ ตรงนี้ครับ ก็เพิ่มเข้ามาเลยนะครับ เช่นผมจะเพิ่มหัวหน้าสาขานะครับ ก็จะเป็นอาจารย์พิรกูล ปึ๊บนะครับ สิทธิ์ใช้เมนูตรงนี้เป็นหัวหน้าสาขานะครับ อดีตเป็นหัวหน้าสาขา อ่ากดเซฟครับปึ๊บเข้ามาแล้วครับ <coughs> จากนั้นก็กดก็เพิ่มเข้ามาอีกก็คือ อาจารย์ที่ปรึกษา เช่นสมมติว่าผมจะเพิ่มอาจารย์ อาจารย์ หมอโจ้นะครับปึ๊บ แล้วก็เป็นอาจารย์ที่ปรึกษา อาจารย์ ที่ปรึกษา อ่า
ไม่ลบมันก็ยังอยู่ในขยะ
เรียกว่าสส
แต่ว่าเราลบขยะ
ศูนย์สี่อ่ะสมมติอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคได้แล้วนะครับเราก็มาที่กล่องเข้า จากนั้นครับกำหนดอาจารย์ที่ปรึกษาผมจะเลือกอาจารย์หมอโจ้เมื่อกี้ครับ
เผื่อมันไปซ่อนอยู่ในโฟลเดอร์อื่น
อันนี้นะครับแล้วก็เลือกกำหนดหัวหน้าสาขาอาจารย์พิรกูล อย่างนี้ครับปึ๊บ จากนั้นก็ดูไฟล์แนบนะครับเมื่อ โอเคแล้วก็กดบันทึกแล้วก็ส่งได้เลยนะครับ จากนั้นครับมาดูที่กล่องที่ดำเนินการแล้ว ตรงนี้ครับ แบบฟอร์มนี้จะไปที่อาจารย์ที่ปรึกษาแทนก็คืออาจารย์หมอโจ้ครับ ประมาณนี้ครับ คือก่อนอื่นให้เจ้าที่สาขาเนี่ยกำหนดอาจารย์ที่ปรึกษา กำหนด หัวหน้าสาขา กำหนดคณบดีให้เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็จะมันก็จะขึ้นตรงเมนูให้เลือก ตรงนั้นเองได้เลยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ กล่องขาเข้าของเจ้าที่สาขานะครับ ครับผม